ในอ้อมกอดคอเคซัส สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาสู่อ้อมกอดของเทือกเขาคอเคซัสนะครับ ที่นี่คือโบสถ์เบ้นะครับ มหาวิหาร แห่งเมืองซิกนาคีนะครับ เป็นที่รวมของสุดยอดงานศิลปะสถาปัตยกรรม และการออกแบบภูมิทัศน์ที่ผมถือว่า เล็กๆแต่สมบูรณ์แบบนะครับ คืออัดแน่นไปด้วยคุณภาพของความคิดของมนุษย์และ บรรยากาศของธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางเทือกเขาคอเคซัสครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ จะได้ไม่ซ้ำและไม่น่าเบื่อนะ ผ่านประตูเข้ามาภายในก็เป็นอาณาจักรของต้นสนนะ ทางเดินก็ ทำด้วยหินนะ ก็เป็นภาพที่ เดินเข้ามาแล้วก็ตะลึงนะ ในสิ่งที่ดูเป็นธรรมชาติอย่างมากนะ วิหารบอดี หรือบางคนก็เรียกวิหารบดเบ้นะครับ Bodbe Monastery นะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเมืองซิกนากีนะครับ เป็นวิหารของชาวจอร์เจียนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะ ถูกสร้างขึ้นในครั้งแรกราวศตวรรษที่เก้าแล้วนะครับ ต่อมาในศตวรรษที่สิบเจ็ดก็ได้มีการบูรณะต่อเติมใหม่ทั้งหมดนะ ปัจจุบันเป็นอารามนางชีอุทิศให้กับนักบุญนีโน่นะครับ คือเป็นสตรีผู้ประกาศศาสนาคริสต์ในศตวรรษที่สี่นะครับ โดยหลุมศพของนักบุญนีโน่ถูกบรรจุไว้ในอารามแห่งนี้เช่นกันนะ นอกจากงานสถาปัตยกรรมก็ยังมีงานประติมากรรมคืองานแกะงานไม้นะ สวยงามอลังการขนาดไหนก็ดูไว้นะ ก็ผมชอบมากนะ ลวดลายแบบนี้และการแกะที่เป็นศิลปะชั้นสูงอย่างนี้นะ ลวดลายและการ แกะก็แตกต่างจากบ้านเรานะ อันนี้ก็ไปในโซนยุโรปนะ ศิลปะในแนวนี้นะ ตรงนี้ฉลุลายนะ ดูลายนะ ละเอียดมาก อันนี้ยังไม่ถึงวิหารโบสถ์เบ้นะซึ่งอยู่ข้างหน้านะอันนี้แค่ เป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ระหว่างทางเดินสู่โบสถ์นะครับ สิ่งก่อสร้างของงานสถาปัตยกรรมก็ยังเป็นอิฐเปลือยนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูประตูนะ ซึ่งเป็นงานไม้ที่แกะสลักได้อย่างวิจิตรบรรจงมากครับ ให้ดูลายแกะไม้อีกทีนะ ดูลวดลายและก็น้ำหนักที่เขา แกะลงไปในเนื้อไม้นะมันมีหลายมิตินะ ก็ดูสวยงาม แบบแนวของเขานะก็ให้ดูไว้นะครับเผื่อเป็นแนวทางศึกษาสำหรับคนที่สนใจในงานศิลปะนะครับ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนะครับทั้งการก่ออิฐและการเข้าไม้นะครับ แล้วก็ย่อมุมต่างๆนะครับถ้าพูดภาษาช่างก็คือ ออกแนวเก่าแล้วก็ประณีตนะครับคือใช้ความตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมากนะครับงานแบบนี้นะครับ ดูการออกแบบภูมิทัศน์นะใช้หิน แล้วก็ ต้นสนนะ ประกอบเข้าด้วยกันดูเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะ ก็เป็น ภาพที่ดูแล้วสวยงามเข้ากันได้อย่างดีนะ หินต้นไม้แล้วก็อิฐนะ วิหารแห่งนี้มีความสำคัญและเป็นหนึ่งในวิหารที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาทำพิธีแสวงบุญที่โบสถ์แห่งนี้นะ ก็ชาวเมืองก็จะเข้ามาทำบุญกันในวันนี้ สังเกตดูจะถือกิ่งไม้ชนิดหนึ่งเข้ามานะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นกิ่งอะไรนะถือเป็น ขนบธรรมเนียมของที่นี่นะ เขาใส่แมสหรือว่า เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะเป็น City of Love นะครับเป็นเมืองแห่งความรัก คู่หนุ่มสาวนิยมมาฮันนีมูนหรือว่ามาแต่งงานกัน ที่เมืองนี้นะ เอาดูดอกไม้นะสวยขนาดไหน เป็นวิหารที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ ผมถือว่าอยู่ในอ้อมกอดของเทือกเขาคอเคซัสที่อยู่ข้างหน้าโน้นนะ หุบเขาที่มีดอกไม้แล้วก็วิหาร ต้นสน ธรรมชาติที่สวยงามมากครับที่นี่ อยู่ในอ้อมกอดคอเคซัสจริงๆนะครับ มีมนต์เสน่ห์มากนะครับ เทือกเขาแห่งนี้นะครับ สวยงามเกินคำบรรยายครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดกับ การชื่นชมบรรยากาศที่อยู่ข้างนอกนะ เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากครับ ตอนนั้นก็ ออกแบบทำด้วยหินนะ ไม่รู้ว่าเป็นหินจริงๆหรือว่าทำให้เป็นหินนะก็เข้ากันได้ดีนะบรรยากาศแบบนี้นะมีดอกไม้ต้นไม้สวยๆนะ อากาศ เย็นสบายลมแรงมากนะจะได้ยินเสียงลมวื้อวื้อวื้อตลอดเวลานะ ก่อสร้างในศตวรรษที่เก้านะแล้วก็มาบูรณะในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะก็สวยงามอย่างนี้นะ ที่เห็นลิบๆอยู่นั่นคือ เทือกเขาคอเคซัสนะครับ ที่นี่เจอคนไทยเยอะมากนะแสดงว่ามาหลายกลุ่มนะ บนภูเขาก็ยังเป็นยอดน้ำแข็งอยู่นะครับ สวยงาม เกินคำบรรยายครับ
มีพอ มีอยู่ใน กระเป๋าอีก
สวยไหมคะคุณลุงตรงเนี้ย
อืมเกินคำบรรยายแหละไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง ดอกไม้อะสวยมาก ดอกไม้สวยๆมากนะ
สวยมาก
ทำไมเขาผสมกันได้อย่างนั้น มันมีเล็กๆเล็กๆแล้วมีหลายสี สวยครับดอกไม้ เต็มต้นแล้ว ก็จะเน้นเป็นธรรมชาติแล้วนี่เป็นกิ่งไม้นะ ที่ญี่ปุ่นจะเป็นไม้ไผ่เนาะที่นี่เขาเป็นกิ่งไม้นะ แต่งได้สวยมากนะ ข้างนอกก็ทำเป็น รั้วเป็นหินนะ สวยมากนะครับ หินก็ทำเป็นลายด้วยนะครับดู เรียงเป็นลายนะ City of Love ครับคนนิยมมาท่องเที่ยวมาแต่งงานกันที่นี่เนี่ย ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเห็นเขาบอกคนใน พื้นที่ก็จะเข้าโบสถ์กันนะ ที่นี่ ถือกิ่งไม้ใบไม้ชนิดหนึ่งนะสีเขียวมากนะเดี๋ยวเราไปดูว่า อะไรนะบ้านเราก็ใช้ดอกบัวธูปเทียนนะ ที่นี่เขาใช้ยอดไม้กิ่งไม้นะ และนี่ก็คือกำแพงของโบสถ์ที่เราเข้าไปดูกันเมื่อกี้นะ ก็ผู้คนก็หลั่งไหลกันเข้ามาท่องเที่ยวและมาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะ ก็บรรยากาศทั้งหมดก็เป็นความประทับใจที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเรื่องราวที่ดีของนอกบ้านนอกเมือง คือเป็นต่างประเทศก็ยังมีอีกมากนะครับที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับ การลงทุนในเรื่องความรู้ที่จะเป็นแสงสว่างให้กับการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นผมถือว่า เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการลงทุนนะครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ